สวัสดีครับ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาอัปเดตข่าวกัน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมมีความกังวลว่า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะยังสามารถใช้บัตรได้อยู่หรือไม่ คำตอบก็คือใช้ได้นะครับ กระทรวงการคลังได้เปิดเผยกับแหล่งข่าวออกมาแล้วว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รายเดิมจะยังสามารถใช้ได้ถึงเดือนมกราคม แต่ส่วนกุมภาพันธ์และมีนาคมนั้นยังไม่ confirm นะครับ เพราะว่ากระทรวงการคลังมี plan ที่จะประกาศสิทธิ์ของผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ในเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นเองรอประกาศอีกทีนะครับ ขอให้ผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมนะครับผมใช้สิทธิ์ในเดือนมกราคมให้เรียบร้อย และกระทรวงการคลังจะประกาศอีกทีว่าจะเริ่มใช้บัตรใหม่เมื่อไหร่นะครับ และอัปเดตนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันที่เริ่มที่จะให้ผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ที่มีสถานะไม่สมบูรณ์นะครับผมไปแก้ไขได้นะครับผมเพราะว่ากระทรวงการคลังเปิดระบบให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ สามารถไปแก้ไขได้ที่ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในทุกที่นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้าย มีจำนวนคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่สมบูรณ์ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น คน เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องนะครับผม ผมได้ลงคลิปต่อหน้านี้ไป แต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้โดนเผยแพร่ไปจำนวนมาก ผมก็เลยมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งครับ พวกเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะครับ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สูติบัตร ทะเบียนสมรสของทุกคนในครอบครัวนะครับผมไปที่ที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขต ให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบว่าที่ไม่สมบูรณ์เพราะเกิดจากเหตุผลใดกันแน่ เกิดจากฐานข้อมูลใดที่ไม่ตรงกัน แล้วแก้ไขตรงนั้นนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่แก้ไขแล้วสถานะสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็รอประกาศผลกันต่อไปในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้ผมเอาเรื่องราวสำคัญสำคัญมาบอกสองเรื่องตรงนี้ ฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะนำมาบอกกันแบบนี้ และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ